เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Splinterland ครับ อยู่กับช่อง JOHN9INCH นะครับผมคลิปสั้นๆนะ เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ หลังจากเริ่มซีซั่นใหม่นะ เรามาอวดของรางวัลกันนะครับผม ในส่วนของ ID หลักผมนะเพื่อนๆ JOHN9INCH นะครับผม จบที่โก2นะ ไม่ถึงฝั่งฝันโก1ที่เคยไปนะครับผม ค่าเช่ามหาศาลนะ วันนี้ก็เลยได้จบแค่โก2 26 กล่องนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ว่าได้อะไรบ้างนะเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆ เรามาดูกันเลยนะ 26 กล่องนะ จะร่วงหรือจะรอดนะครับผม จะเป็น ยาจกผู้ยิ่งใหญ่หรือว่า เศรษฐีหน้าใหม่นะครับผม แถวแรกนะ ไพ่รัวๆนะครับผม แต่ไม่เอาได้ไหมไพ่แบบธรรมดาอะไรอย่างนี้แลมาละ2นะเพื่อนๆ ขอขอบทองหน่อย แหม เจนกคนนี้เดี๋ยวผมจะชอบเหลือเกินนะ มาแบบรัวๆเลย โอ้โห เจนกอีกแล้ว ไม่น่าพูดเลย ยิ่งพูดยิ่งมา ขอ epic หน่อยได้ไหม legend โอเค epic ใบหนึ่งเพื่อนๆ งู โอเคนะ ในส่วนของ ID หลักนะครับผมได้ rare มา 2 ใบนะ epic ใบหนึ่งนะครับ โอเคนะ เอาละครับเพื่อนๆ ในส่วนของ ID รองนะครับผม JOHN9INCH นะครับ ก็จบที่ Silver 2 นะครับผม 15 กล่องใช่ไหมเดี๋ยวนะ โอเคนะ 15 กล่องหรือเปล่า 1 2 3 4โอเค แสดงว่าเขาปรับตาม ใหม่จริงๆด้วยนะเพื่อนๆ เพราะ 15 กล่องผมเคยไปถึง Silver 2 นะ แต่ด้วยที่ว่าผมไม่มีค่าเช่าพอที่จะเช่าไพ่ยืนได้นะทำให้ได้แค่ 12 กล่องนะครับ ถือว่า ก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบการได้ใหม่นะ โอ้โห เกลือ โอ้โห epic งูเพื่อนๆ โอ้โห งูเหมือนจะชอบนะเนี่ย epic 2 ใบแหมขอ legend ได้ไหม สั่นหน่อย สั่นหน่อย เรียบร้อยนะเพื่อนๆ สำหรับซีซั่นนี้นะครับผม JOHN9INCH ก็ เอาละครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับการเปิด chest ร่วมกันนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับซีซั่นนี้ส่วนตัวผมได้การ์ด epic เซตใหม่มา 2 ใบเลยนะครับผมถือว่าพึงพอใจในระดับหนึ่งเลยนะ แต่สำหรับเพื่อนนะผมขอให้ได้ไพ่ขอบทองและ Legendary นะครับขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนนะ ก่อนที่จะจบผมขอทิ้งท้ายสาระไว้นิดนึงนะ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ไพ่ชุดใหม่มันมาแล้วเนาะเรียบร้อยครบหมดแล้วนะ 21 ใบนะครับผมยังเหลือตัว Chaos Legion ที่ยังไม่ออกมานะ ซึ่งตารางอ่ะก็ออกมาแล้วนะ ต้องขอบคุณคุณโทแรนนะครับผมที่เขาได้ทำตารางสรุปอัปเดตอันใหม่มาให้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้มาเซฟเก็บไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับตารางในส่วนนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะสำหรับ Chaos กับ Reward เซตใหม่ที่เราได้กันนะครับผมค่าตัว Collective Power จะน้อยกว่าเดิมค่อนข้างมากเลยนะ หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ขอบธรรมดานะปกติ Legendary เราได้1,000ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยได้แค่500นะ และยิ่งไปกว่านั้นนะ ถ้าเป็นขอบทองนะเพื่อนๆ หายไป4เท่าเลยนะ จากปกติ Legendary ขอบทองได้ 50,000 นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 12,500 เท่านั้นนะ ก็ ตารางนี้มีประโยชน์มากๆนะ เพื่อนๆเซฟเก็บไว้นะครับผม โอเคนะ แล้วก็มี เล็กๆน้อยๆนะที่ผมไปเจอเพิ่มเติมมานะสำหรับ skill ที่เพิ่มมาใหม่นะครับผม เพราะว่าในประกาศจากตัว Splinterland ตอนนั้นเขาบอกว่าจะมี skill เพิ่มมาใหม่ 4 อันเนาะก็ได้อธิบายให้เพื่อนๆฟังไปหมดแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ย้อนไปฟังตัวอัปเดต AMA ตัวล่าสุดของวันที่ 10 เดือน 9 ปี 2021 นะครับผมจะเป็นนาทีที่ 5 เป็นต้นไปของคลิปนั้นนะเพื่อนๆลองไปย้อนฟังดูได้นะจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการ์ดชุดใหม่นะครับผมสำหรับความสามารถอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆที่ผมไปเห็นมานะจะมีที่ตัว Pelacor Deceiver นี้นะครับผมแล้วก็จะมีที่ตัวนากา Assassin ของเผ่ามังกรอีกตัวนะจะเป็น skill Backfire นะครับ skill นี้นะถ้าเกิดว่า monster คู่ต่อสู้เนี่ย ตี monster ตัวนี้มิดอ่ะเขาจะโดน damage ไป 2 ประมาณนั้นแหละเพื่อนเหมือนถ้าเราตีไม่โดนก็จะโดดลดเลือดเองประมาณนี้แหละครับผมไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะก็เพิ่มเติมสำหรับ1 skill ที่เขาเพิ่มมานะครับผมรวมแล้วตอนนี้มี5 skill นะที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับผม โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ trick เริ่มต้นหลังซีซั่นเล็กๆน้อยๆนะหลายๆคนที่เข้ามาสักพักแล้วน่าจะรู้แล้วเนาะสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามานะครับผมก็ วันที่ 2 ของการเริ่มต้นซีซั่นนะครับผมจะเป็นวันที่ได้ DEC เยอะที่สุดนะครับผมถามว่าปิดซีซั่นเป็นเมื่อวานตอนกลางคืนเนาะแล้วถามว่าวันที่ 2 คือวันนี้แล้วหรอหรือว่าวันพรุ่งนี้นะถ้าที่ผมเช็คนะครับผมวันนี้ยังได้น้อยอยู่นะก็อาจจะเป็นคืนนี้ตอนกลางคืนหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับผมยังไงก็ลองเช็คอัปเดตดูแล้วกันเนาะครับผมก็วันที่2นั้นจะเป็นวันที่ได้ DEC เยอะที่สุดนะครับผมโอเคนะก็สำหรับวันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ ขอเป็นวันดีๆเปิดได้ chest ดีๆเหมือนเดิมนะครับผมขอให้มีเศรษฐีหน้าใหม่กันเป็นจำนวนมากนะครับส่วนผมก็เป็นยาจกผู้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาช่อง JOHN9INCH เป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์บอกต่อด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีจากช่อง JOHN9INCH นะครับผม โอเควันนี้ผมฝากและลากันเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ